สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแกะกล่อง The Planner Society นะคะ อันนี้ที่สั่งมาครั้งนี้เนี่ยคือเป็น Exclusive Kit ที่เขาออกแบบมาเข้าเซตกันกับ planner ของ Christy นะคะ เจ้าของแบรนด์เอ่อ The Planner Society นะ อันนี้ก็คือสั่งมาสองชุด เพราะว่ามีพี่ฝากสั่งด้วยอีกคนนึงนะ อันนี้ก็คือ อุ้ย หล่นหล่น อันนี้นะคะก็คือเขาจะมีของมาให้เป็นสองซองแบบนี้ อันนี้คือหนึ่งซอง อันนี้ก็คืออีกชุดหนึ่ง อันนี้ของของพี่ลูกค้าเก็บเอาไว้ อันนี้ให้ดูกล่องด้านด้านในด้านใน Hello Planner Society Girl นะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจเขา น่ารักน่ารัก ก็อันนี้เปิดมาเนี่ย ข้างในก็จะมีกระดาษ จะมีกระดาษหกแผ่น แต่ละแผ่นก็จะมีด้านหน้าด้านหลังนะ รวมกันแล้วก็จะเป็นลายประมาณนี้ อันนี้ลายโบ นี่นะคะหกลายหกแผ่นนะ ต่อไปก็ เทให้หมดเลย เดี๋ยวแกะให้ดูทีละอัน ไปนะ อันนี้มา อันนี้ เป็นสติกเกอร์ มีสองแผ่นนะคะ อ่า สติกเกอร์ตกแต่ง planner เนาะ อันนี้เป็นเทป ที่จะเข้าเซตกันกับตัวกระดาษด้วย อันนี้ก็จะเป็นการ์ดนะคะ อันนี้ชอบมากเลยอ่ะ planner girl แล้วเป็นรูปโบ นี่ น่ารัก แต่งฟอยล์ทองทุกอันเลย อันนี้เป็นคลิป คลิปไม่แกะแล้วกันเนาะ นี่ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นแบบไดคัตนะ ขอพื้นที่โล่งๆ จะได้เห็นลายชัดๆเนาะ น่ารัก มีโบด้วย คือ The Planner Society เนี่ย เอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือเขาจะทำออกมาให้มันมี ทุกชุดของเขาอะจะต้องมีแบบดอกไม้ นี่นะคะ ข้างในก็จะมีประมาณนี้ อันนี้เป็นลายกระเป๋าเนาะ นี่ก็คือจะเอาไปทำเป็น จะเอาไปตกแต่งสครับบุ๊กแต่ง planner ก็ได้ บางคนก็เอาไปทำคลิป เอาไปทำติดกับตัวคลิป แล้วก็ทำเป็นคลิปหนีบกระดาษตกแต่ง planner ไปสวยๆนะ แล้วก็อันนี้ เป็น sticky note น่ารัก อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้เป็น clear stamp น่ารักอะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็น tab divider นะ อันนี้ก็คือเขาจะมีเป็น tab divider มาให้นะคะ มีลายอ๋อ มีอย่างละสองแผ่น มีลายละสองแผ่นมาให้ อ๋อ ใช่ มีลายละสองแผ่นมาให้ นี่คือเราเอาไปติด สมมติเราปริ้นกระดาษออกมาค่ะ เพื่อที่จะทำหน้า divider เองอย่างเงี้ย เราก็เอาตรงเนี้ยไปพับ แล้วก็ติด ติดกับตัว divider ของเราได้เลย แล้วเราก็เขาจะมีสติกเกอร์ตรงนี้มาให้ แบ่งเป็นหมวดหมู่ จะมีอย่างละสองแผ่น มีทั้งหมดสองลายเนาะ ชัดๆ น่ารัก น่ารักนะคะ แล้วก็อันสุดท้าย เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของหลายๆคนเนาะ เป็นปากกา ปากกาคริสตัลนะ แต่ละเดือนเขาก็จะทำไม่ซ้ำกันนะคะ สวยๆ ก็จะมีประมาณนี้จ้า ทั้งหมด ขอบคุณที่ติดตามนะคะ เมื่อวานมีคนบอกว่าชอบ แล้วก็เลยขอเป็น เอฟ ซี แอบตกใจเบาๆ มี เอฟ ซี ด้วย ยังไงก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวจะพยายามหาอะไรน่ารักๆมารีวิวให้ชมกันบ่อยๆ ขอบคุณค่ะ